อันนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นสมุนไพรแก้โควิดนะจ๊ะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระชายแล้วก็ขิงแก่แล้วก็ใบเตย นี่จ้ะนี่จ้ะนี่ปรากฏว่า FC คุณแม่ลีน่านะคะมาจากสีลมเนี่ยลูกน้องเขาเนี่ย อ่ะหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
หวัดดีจ้าเอาแนะนำบอกคุณผู้ชมหน่อยทำไมถึงจะต้องมาเอาสมุนไพรเนี่ย
ครับผม พอดีว่ามีน้องของผมครับผมพอดีตอนนี้อาการเริ่มเจ็บคอแต่คือยังไม่มีตรวจนะครับเริ่มเป็น2 วันแต่ทีนี้เห็นคุณแม่เขาประกาศตอนนี้ผมก็เลยรีบมารับของครับผมเพราะว่า
บอกกำลังเดือดเลยหอมไหมอ่ะบอกคุณผู้ชมเร็ว
หอมมากครับว่าขึ้นบันไดมาได้กลิ่นแบบกลิ่นหอมตั้งแต่บันไดเลื่อนมาเลยครับ
อ่ะถือถุงเลยแม่ถือมือถืออยู่ถือถุงร้อนนะระวังแตกนะลูกนี่คุณแม่ตักใส่ถุงให้อย่างนี้แล้วก็เอาไปก็ไปดื่มได้เลยชอบหวานก็ใส่น้ำตาลดื่มแบบอุ่นๆจิบทั้งวัน
นี่ครับผม ได้ครับแม่ ครับผม
นะนี่ให้ไป3ถุงเลยนะอ่ะเอาหยิบใส่ถุงให้คุณผู้ชม
ได้ครับ
วางกับเพื่อนเดี๋ยวแตกลูกเอาถุงนั้นน่ะถุงนั้นน่ะใส่ เนี่ยอ่ะ ให้ไป3ถุงเลยแล้วก็ไปใส่หม้อหุงข้าวแล้วก็ต้มแบบแม่อย่างเงี้ยแล้วก็เสียบปลั๊กใช่ไหมแล้วก็ดมทั้งวันเลย นะ
หอมมากครับแม่
อ่ะ หอมมากหอมมาตั้งแต่ขึ้นบันไดมาเลยเนาะ
ใช่ครับตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลย
ห่างกันเป็น100
ครับผม
เมตรก็ยังได้กลิ่นแม่ต้มสมุนไพร
ใช่ครับ ถูกครับแม่
อยู่แถวไหน
ยังไง ผมอยู่สีลมครับแม่ใช่
บอกคุณผู้ชมเลยบอกว่าที่อยากมาเอาฟรีเลยเนี่ยคุณแม่ให้ฟรี
ครับถ้าใครสนใจนะครับตอนนี้มารับของอาจารย์แม่ลีน่าได้เลยครับเป็นยาสมุนไพรที่ช่วยเรื่องโรคโควิดนะครับผม ครับ
THC คลินิกการแพทย์แผนไทยมาลำบากไหม
ครับผม ผมนั่งแก๊ปมาครับประมาณ10 นาทีถึงเลยครับผมไม่ลำบากเลยครับผมใช่ครับถ้า
เพราะอยู่สีลมมาแค่นี้เองนะคะมาเอาเลย
ได้ครับผม
ค่ะอ๋อโอเครีบไปให้ลูกน้องกินเลย
ได้ขอบคุณมากครับแม่
จ้าโชคดีจ้า
ครับ
โชคดีจ้า
ขอบคุณมากครับแม่ลีน่า
จ้านะนี่แจกจริงนะจ๊ะไม่ได้โกหกไม่ได้ตอแหลแล้วน้องเขามาเอาเขาโทรมาเมื่อกี้ที่แม่ไลฟ์สดใช่ไหมแล้วแม่บอกโทรมาเลยน้องก็โทรมาเลยเดี๋ยวจะมีคนมาเอาอีกเยอะจ้ะเนี่ยแม่ก็ต้มไปอย่างนี้นะจ๊ะอ่ะให้คุณผู้ชมดูจ้ะสำหรับคนที่เป็นก็ หายใจไม่ออกเนี่ยก็เอาเนี่ยต้มแล้วก็สูดดมนะคะสูดเข้าทางจมูกแล้วหายใจออกทางปากจ้า ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กสุดสวยมาเอาเลยตุ๊กติ๊กสุดสวยมาเอาเลยจ้าตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊กมาเอาจ้าแจกฟรีแจกฟรีจ้าแจกจริงไม่ตอแหล มาเอาเลยนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวแม่จะเติมน้ำลงไปหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวคนมาเอาแล้วมันจะแห้ง อ่ะ เดี๋ยวแม่เติมน้ำนิดหนึ่งเดี๋ยวมือถือไว้นี่ พวกแกเห็นฉันหรือเปล่าวะเห็นนะเห็น อันนี้น้ำกรองก็เป็นน้ำสะอาดนะจ๊ะ เราก็เติมน้ำอ่ะต้มทั้งวันทั้งคืนดมมันเนี่ย เนี่ยแต่ถ้าใช้เตาแก๊สแต่มันจะดีกว่านะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีเตาไฟฟ้าก็ต้มในหม้อหุงข้าวก็ได้ เนี่ยแม่ก็เติมน้ำลงไปจ้ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ ใส่ใบเตยลงไปมันจะหอมมาก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดทุกอย่างมาล้างแล้วทุบ ขิงแก่กระชาย หอมแดง ใบเตยเนี่ยแล้วน้ำมันกินได้ด้วยนะจ๊ะถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลจิบทั้งวันจิบทั้งวันแทนน้ำจิบทั้งวันแทนน้ำ ใครอยากได้ฟรีมาเลยจ้าโทร 0816304622 จ้า ทักไลน์มาก็ได้ @lina.gang @lina.gang ตุ๊กติ๊กมาเอาเลยตุ๊กติ๊กมาเอาจ้าลูกรัก ตุ๊กติ๊กมาเลยจ้าแม่แจกฟรีจ้า อันนี้แจกจริงไม่ตอแหลนะจ๊ะไม่ได้หิวแสงนะจ๊ะ แล้วฉันทำสะอาดคลินิกฉันสะอาด บ้านฉันสะอาดน้ำก็น้ำกรองขนาดมาต้มยังต้องใช้น้ำกรองแล้วมันจะได้อร่อยไม่มีกลิ่นคลอรีน ตุ๊กติ๊กมาเลยนะลูกรักตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊กสวยๆมาเอาเลยนะลูกรักมาเลยนะจ๊ะ THC คลินิกการแพทย์แผนไทยโทร 0816304622 จ้า มาเลยจ้า หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดต้มเองก็ได้นะจ๊ะแม่ไม่ส่งนะจ๊ะแม่เหนื่อย ดูสิ แม่หอบเลยเห็นไหมปะแม่หอบนะเนี่ยแม่เหนื่อย ดูคลิปนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะจะได้รู้วิธีทำจ้า อันนี้ข่านะจ๊ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ทุบอันนี้ตะไคร้นะจ๊ะหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ทุบจ้า ทุบหรือยังเนี่ย อันนี้ใบเตยนะคะคุณผู้ชมมันจะได้หอมแล้วก็อันนี้ก็หอมแดงนะคะและนี่ก็คือกระชายจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ต้มน้ำอยู่ตรงนี้นะมาใกล้ๆเลยค่ะ มาใกล้ๆเลยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ใช้เตาไฟฟ้าก็ได้ใช้เตาแก๊สก็ได้เอาน้ำอันนี้แม่คุณแม่ใช้น้ำกรองนะคะเบื้องต้นเลยแล้วก็ใส่ที่มันแข็งๆเนี่ยลงไปก่อนอันนี้นะคะ ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะใส่ไปแล้วค่ะอีกถ่ายในหม้อสิตอนแม่เทค่ะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ ข่า ข่า ข่าข่าข่าค่ะเห็นไหมคะข่าค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ขิงค่ะ ต้องเป็นขิงแก่นะคะล้างให้สะอาดและทุบค่ะเพราะเดี๋ยวน้ำพวกนี้เรากินได้ด้วย มาลงไปเลยค่ะ คุณผู้ชมขาอันนี้นะคะ กระชายกระชายกระชายมีสมุนไพรนี่มันฆ่าโควิดเลยนะไม่ต้องไปนอนรอความตายไม่ต้องไปตายข้างถนน ไม่ต้องไปรอคิวฉีดวัคซีนมึงจองโรงพยาบาลเอกชนมึงยังโดนเทเลยเพราะมีคนมาแย่งซีนขโมยวัคซีนไป นี่ กระชายนะคะกระชายกระชายกระชาย นี่ค่ะ
เขาบอกแม่ไม่ล้างมือ
แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่มี มึงไปเอากระบวยข้างบนมาแม่แทน
เดี๋ยวเอานี่ก่อนแม่
ฮะอันนี้ก็ใส่ทีหลังต้องให้น้ำเดือดให้ ใส่ลงไปแล้วมันไม่หอม นี่ค่ะนี่ค่ะเอากระบวยมาเอากระบวยมา นี่คือใบมะกรูด <laughs> มาเลยจ้ามาเลยจ้า อันนี้ก็สูตรนะคะไม่ต้องนอนรอความตายไม่ต้องไปตายข้างถนนไม่ต้องไปเข้าคิวฉีดวัคซีนไม่ต้องเข้าคิวไปตรวจ ไม่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามติดเชื้อโรค นะ ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วถูกเขาไล่ออกไป ต้มกินเลย ต้มแล้วก็ดม เดี๋ยวนะจ๊ะให้เขาไปเอากระบวยนิดนึง เอากระบวยเอากระบวย แล้วนี่ก็คือหอมแดงแล้วนี่ก็คือใบเตย แต่ที่แม่ยังไม่ใส่เพราะอะไรเพราะน้ำมันยังเดือดไม่เดือดพล่านไง ใบเตยต้องใส่ตอนน้ำมันเดือดพล่าน นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วถ้าเป็นกันทั้งบ้านก็สูบดมแม่งเข้าไป เนี่ยต้มทั้งวันเลยให้มันแบบว่าอยู่ในห้องก็หอม คุณผู้ชมแล้วก็กดลงไปค่ะกดลงไป นี่นะคะนี่ค่ะ มาดูหม้อนี่เลยค่ะ เนี่ยเริ่มหอมแล้วนะคะเขาบอกใบมะกรูดทำไมไม่ต้องฉีกเราใส่เยอะอย่างนี้ไม่ต้องฉีกหรอกค่ะนั่นมันใส่ไม่กี่ใบ กูต้มให้คนทั้งประเทศกิน ใครอยากได้มาได้เลยนะคะแจกฟรีแจกฟรีแจกฟรี ตุ๊กติ๊กสุดสวยเขาจองไว้แล้ว อันนี้ค่ะหอมแดงใส่ลงไป บุกก่อนล้างให้สะอาดแล้วบุก นี่ค่ะ มาได้เลยเดี๋ยวแจกฟรีแจกฟรีเอาไปเดิม และสูตรของแม่ดีน่าเนี่ยต้องใส่ใบเตย มันจะได้หอมกินแล้วมันจะได้อร่อย ใครอยากได้โทรมาเลย 0816304622 แจกฟรีแจกฟรีแจกฟรี สมุนไพรแก้โควิดแจกฟรี มาเลยมาเอากันเลยมาเลย THC คลินิกการแพทย์แผนไทยมาเลยมาเอาที่ THC คลินิกการแพทย์แผนไทยแจกฟรีแจกฟรี น้ำสมุนไพรต้ม เนี่ยแล้วก็เวลาเราหายใจไม่ออกใช่ไหมเชื้อมันอยู่ที่คอที่ปอดเราก็มานั่งเนี่ยดม พอมันเดือดดมมันน่ะ ดมเลย พอมันเดือดคุณผู้ชมเราก็ดมเนี่ย หายใจเข้าจมูกแล้วก็ออกทางปาก ใครอยากได้โทรมา 0816304622 ส่งไลน์มาก็ได้ @lina.